สวัสดีครับจะมารีวิวนะผมเชฟตาสองชั้นนะครับปีศูนย์หกนะครับสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับผมมาชมครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับของแต่งภายในมีเบาะเคอร์กี้หนึ่งตัวนะครับพวงมาลัยนาดี้คอพับวัดบูธนะครับผมประมาณนี้ เครื่องเล่นจอ Android นะครับ ประมาณนี้เลย ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์หนาวๆช่ำๆนะครับมาฟังเสียงก็เลยครับผม ลั่นๆนะครับผมลั่นๆลั่นๆทุกลำครับ ต้องที่อาร์ตรถซิ่งครับผมนี่ประมาณนี้เลย รถสีสันโดยรวมสวยงามนะครับผมนี่สีลงเล่มเรียบร้อยนะครับเหลืองดำนะครับฝาหน้าคาร์บอนธนูทองใหม่ๆนะครับ ฝาท้ายหุ้มคาร์บอน เครื่องยนต์เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ remap ใช้งานนะครับผมเก็บห้องเครื่องโล่งๆเลยอย่างนี้เลยนะครับห้องเครื่องโล่งๆเลยท่ออินเตอร์ปั้นสวยๆ ประมาณนี้เลยเครื่องยนต์แห้ง ประมาณนี้เลยหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบรถบ้านชื่อบุคคลนะครับภาษีหกแปดกันยานะครับผม ครอบกระจกแคปล่าคาร์บอนนะครับ จัดทรงไม้หล่อๆแล้วนะครับผมราคาเบาๆใครหาใช้งานนะครับหล่อๆก่อนสงกรานต์นี้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลยเป็นสีเหลืองดำมุกทองนะครับผม ฝาท้ายก็เป็นคาร์บอนมาแล้วนะครับราคาหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับแบตเตอรี่ย้ายไว้หลังเรียบร้อยนะครับผมมีกล่องใส่เรียบร้อยนะครับ โดยรวมรถสวยครับขับดี เดินทางไกลได้ปกตินะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ รับประกันการโอนทุกกรณีครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับสนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับบริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ